มาถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 กันแล้วนะครับ ก็ขอต้อนรับกัลยาณมิตรทุกท่านเข้าสู่ช่วงเจาะลึกชะตาลัคนาราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ในเดือนนี้ครับ ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นจุลจักร ดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราช และดาวศุกร์ก็เป็นมหาจักร รวมไปถึงดาวเสาร์ครับ ก็ยังคงตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเหมือนเดิมนะครับดาวหลายๆดวงครับได้ตำแหน่งดีๆจะส่งผลอย่างไรต่อท่านบ้างมาติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับผมหมอคิปังๆนะแห่งบ้านออกฤทธิ์ครับมารายงานตัวครับผมต้องขออภัยนะที่เดือนนี้มาช้าไปนิดนึงนะหมอคิไปปฏิบัติธรรมมานะครับเพื่อให้ระดับสติปัญญาสูงสุดและจะได้มีความแม่นยำชัดเจนในการทำนายโชคชะตานะครับ และก็จะได้สามารถอวยพรให้กับท่านผู้ชมได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะครับคลิปหน้าครับหมอคิจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นอาจารย์คิโหรธรรมนะครับผมจะมีความชัดเจนในการพยากรณ์มากน้อยแค่ไหนจะชี้ทางให้ท่านไปโกยทรัพย์ได้มากขนาดไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ และคลิปนี้นะครับเราก็จะทำการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีกุมภ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ครับสำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมภ์ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับว่าตัวเองอยู่ในลัคนาราศีอะไรก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะหากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึง 15 มีนาคมนั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีกุมภ์เป็นอย่างมากครับท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับทางหมอคิปังๆนะก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับผ่านทางเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ครับจากนั้นค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่านเพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของหน้าที่การงานการเงินและโชคลาภเนี่ยเรามาดูเรื่องทั่วไปของชาวลัคนาราศีกุมภ์กันสักนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระราหูครับเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวนะ เกิดปรากฏการณ์ราหูทรงยศครับ โดยมีดาวพระเกตเนี่ยมาอยู่ร่วมกับดาวพระราหูที่เรือนพันธุนะ จะทำให้ท่านครับได้คืนค่าความสัมพันธ์กับคนที่บ้านกับสมาชิกในครัวเรือน ที่มีความจืดจางกันไปที่มีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันมาเนี่ยจากเดิมที่มีเรื่องง้องแง้งงอแงซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นนะ และก็รักกันมากขึ้นกว่าเดิมซะด้วยซ้ำนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความที่แบบมันรักกันมากขึ้นนะสิ มันกลายเป็นว่าการกลับมาของสมาชิกในครัวเรือนท่านนี้เนี่ยจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆนะ หิ้วติดไม้ติดมือ เอามาบอกต่อสู่ตัวท่านนะ และก็จะสร้างความหวังและอนาคตที่ดีให้กับตัวท่านในอนาคตอันใกล้นี้อย่างมหาศาลกันด้วยนะครับ โอเค เราไปเรื่องของหน้าที่การงานกันนะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานนั้นนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมก็เป็นหนึ่งลัคนาราศีครับที่มีความโดดเด่นเป็นอย่างมากนะ เป็นที่น่าอิจฉากันเลยทีเดียวนะครับ จากช่วงปี 2564 ที่ผ่านมาเนี่ย ชาวลัคนาราศีกุมเป็นลัคนาราศีที่มีแบบความดราม่าในเรื่องของหน้าที่การงานนะ ในเรื่องของการคบค้าสมาคม ในเรื่องของความสัมพันธ์กับสมาชิกในครัวเรือนและความรักเป็นอย่างมากนะครับ แต่ในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยกลับมีความเจริญรุ่งเรืองนะ และได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกในครัวเรือนเป็นอย่างดีนะครับ เรียกว่าพลิกชะตานะ จากหน้ามือกันเป็นหลังมือกันเลยทีเดียวนะครับ ดาวอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน แล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะด้วย ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชนะครับ ดาวอังคารก็ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ครับ เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและสุภะนะ ทั้งคู่ครับก็ไปอยู่ในภพเรือนราภะนะ หรือที่เราเรียกว่าภพเรือนแห่งโชคลาภและความสำเร็จนั่นเองนะครับ เมื่อดาวอังคารมาโคจรพบกับดาวศุกร์ครับ เขาเป็นคู่สมพล เป็นคู่มหาเสน่ห์มหาทรัพย์นะครับทำให้ชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้เนี่ยมีเสน่ห์ในเรื่องของหน้าที่การงานที่ดูจะฮอตนะเป็นอย่างมากนะ เหมือนตัวท่านเองก็จะพยายามจะโปรยเสน่ห์เพื่อให้เข้าถึงผู้ใหญ่นะครับ หรือเป็นการโชว์ศักยภาพของตัวเองเนี่ยในเรื่องของหน้าที่การงาน ให้เข้าตาคณะกรรมการเข้าตาผู้ใหญ่ได้อย่างชัดเจนนะ และบอกได้เลยนะครับว่าเสน่ห์ตรงนี้เนี่ยที่จะทำให้ท่านมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ หรือได้รับโปรเจกต์ดีๆ โอกาสดีๆนะครับทำให้ท่านณช่วงเวลาอนาคตอันใกล้เนี่ยจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านได้เป็นอย่างมากนะ นอกจากนั้นครับท่านก็ยังได้รับแรงสนับสนุนจากญาติพี่น้องจากเพื่อนฝูงนะที่ต่างก็ชื่นชอบแล้วก็หลงในเสน่ห์ในตัวท่านนั่นแหละคอยสนับสนุนผลักดันนะครับวิ่งเต้นในเรื่องของหน้าที่การงานให้กับตัวท่านให้พบกับเจอกับโอกาสดีๆให้เข้ามาสู่ในชีวิตตัวท่านชั่วโมงนี้นะครับคว้าอะไรได้ให้รีบคว้านะจ๊ะเพราะทุกโอกาสที่คนรอบข้างมอบให้กับท่านเนี่ยล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีครับจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านได้เป็นอย่างมากนะครับ หลังวันที่ 26 กุมภาพันธ์ครับดาวอังคารก็จับมือคู่กับดาวศุกร์นะไปอยู่ร่วมกับดาวพุธและดาวเสาร์ที่เรือนวินาศนะครับในเมื่อท่านได้ตำแหน่งหรือโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานที่ดีแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นชั่วโมงที่ท่านเนี่ยต้องลุยงานต้องประสานงานต้องคอยแก้ไขปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับแต่ในจุดนี้ครับท่านจะไม่ท้อจะไม่แบบไม่บ่นเลยสักคำนะถึงจะหนักจะเหนื่อยแค่ไหนท่านก็พร้อมลุยและสู้กับมันได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะตัวท่านเองเนี่ยก็มองเห็นโอกาสที่ดีในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วนะว่ามันมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองมากแค่ไหนคราวนี้แหละลุยงานได้อย่างเต็มที่นะความเจริญรุ่งเรืองมันก็จะเข้ามาหาท่านแบบเต็มที่กันเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญครับดาวอังคารเมื่อโคจรย้ายตำแหน่งมาแล้วเนี่ยเป็นถึงอุดนะหรือมหาอุดนั่นเองดาวศุกร์นะก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคครับและดาวเสาร์ก็ยังคงความเป็นเกษตราธิบดีในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยไม่เฮงไม่ปังก็คงไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ในกรณีผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิครับคำว่าปัตตนิจะไปโฟกัสที่ หุ้นส่วนนะลูกค้านะครับผมได้ตำแหน่งเป็นประคำว่าเป็นประก็คือปุบปุบปะปะไม่ปฏิปต่อนะไปโคจรพบกับดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนราภะด้วยนะซึ่งเรียกว่า คำว่าราภะก็คือโชคลาภและความสำเร็จนั่นเองนะครับในมุมนี้ครับท่านอาจจะต้องมีเหตุที่จะต้องเสียงานเก่านะหรือลูกค้าเก่าออกไปบางส่วนย้ำแค่ว่าบางส่วนนะไม่ใช่แบบว่าทั้งหมดนะครับหรือจะเป็นลักษณะการปรับเปลี่ยนงานนะจากที่เคยตกลงกันไว้เนี่ยเปลี่ยนไปแบบรูปแบบใหม่นะหรือจะเป็นการรักษาเพิ่มเติมปริมาณงานปริมาณสินค้าที่มีมากกว่าเดิมก็เป็นได้นะครับและเหตุการณ์นี้ครับก็จะทำให้ท่านเนี่ยได้งัดเอาความรู้ทั้งศาสตร์และศิลป์ที่มีอยู่เนี่ยเข้ามาแก้ไขสถานการณ์พลิกสถานการณ์ครับจากร้ายให้กลายเป็นรวย เอาใหม่ขอพูดใหม่จากร้ายให้กลายเป็นรวยเว่อร์เวอร์นะครับดังนั้นครับหากเกิดเหตุการณ์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงในกรณีลูกค้าหรือหุ้นส่วนอะไรก็ตามนะไม่ต้องกังวลนะจ๊ะยอมรับเงื่อนไขสักนิดครับที่เหลือมันก็จะรวยเว่อร์เวอร์ของมันเองนั่นแหละนะจ๊ะ ในกรณีผู้ที่ว่างงานครับ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะ ในที่นี้ครับเราจะให้ความหมายของคำว่าปุตตะเนี่ยไปเป็นเรื่องของงานใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตนะครับ ซึ่ง ดาวพุธก็ไปโคจรพบกับดาวเสาร์ที่เรือนวินาศนะ ในจุดนี้ผมขอแบ่งเป็น2กรณีนะครับ กรณีแรกท่านที่มองหางานประจำครับ ในเดือนนี้อาจจะไม่ใช่วาระของท่านสักเท่าไหร่นะ แต่หากจะเป็นลักษณะงานที่จะต้องไปช่วยเหลือผู้อื่น ไปวิ่งเต้นดำเนินเรื่องเอกสาร เป็นงานลับๆกับทางราชการ หรือเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะแล้วอนาคตเนี่ยงานที่ท่านไปช่วยเหลือเขาเนี่ยก็จะมีโอกาสถูกชักชวนไปร่วมงานประจำในอนาคตก็เป็นได้เช่นกันนะ แต่ยังไม่ใช่เดือนนี้อดใจรอสักนิดนึงนะจ๊ะ อีกกรณีหนึ่งครับก็คือถ้ามีโอกาสได้ทำงานสีเทานะต้องแบบว่าแบบชั่วคราวนะครับ หรือจะเป็นงานลักษณะลับๆหรือจ็อบเสริมแบบชั่วคราวเนี่ยก็ยังสามารถประทังชีวิตของท่านไปได้ด้วยดีอยู่นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีในช่วงเวลานี้นะ ท่านควรเสนอตัวเองไปช่วยเหลืองานผู้อื่นครับนะเป็น ช่วยเหลืองานคนที่ท่านเคารพนับถือหรือบุคคลทั่วไปที่ท่านได้พบปะพบเจอนะครับ เพราะมันจะมีโอกาสดีๆแฝงอยู่ในนั้นนะครับ แต่หากปล่อยดวงให้มันเพิกเฉยไปไม่ทำอะไรไม่ออกไปไหนนะ โอกาสที่จะได้งานมันก็จะลดลงนะ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามของท่านแล้วล่ะนะครับ ไปต่อกันที่เรื่องของการเงินนะครับ เราก็ยังอยู่ที่ดาวพฤหัสบดีนะ ดาวเจ้าเรือนการเงินและก็โชคลาภความสำเร็จนะครับ ซึ่งหลังวันที่ 13 กุมภาพันธ์ครับ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปัตตนินะ ก็โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะ และทั้งสองดวงดาวครับ ก็ทำการทับลัคนาท่านนะ ในจุดแรกนะครับ ในเดือนนี้ท่านมีโชคอย่างแน่นอน โชคลาภทางด้านการเงินนะ แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่องโชคลาภที่หัวข้อโชคลาภนะ ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องการเงินก่อนนะจ๊ะ ในจุดที่2ครับ คู่รักคู่ครองของท่านเนี่ย ก็จะเป็นคนที่เข้ามาประสานงานนะ หาโอกาสหรือสิ่งดีๆ คอยชี้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องอนาคตทางการเงินให้กับตัวท่านนะครับ จุดนี้เรียกได้ว่าพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสทางด้านการเงินที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ท่านควรจะต้องพิจารณาคำพูดของคนรักของคู่ครองของท่านนะ แบบไร้ซึ่งอคตินะครับ เพราะในนั้นน่ะมันมีโอกาสทองโอกาสดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยแฝงอยู่นะครับ จับจังหวะให้ถูกครับ รับฟังให้มากๆนะ วิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆนะครับผม อันไหนเป็นข้อดีรีบลงมือทำนะครับ จากนั้นก็โกยทรัพย์ให้ได้อย่างเต็มที่นะจ๊ะ นอกจากนั้นครับนะ นอกจากนั้นคู่รักคู่ครองของท่านเนี่ยก็จะมีโอกาสได้มอบของขวัญพิเศษนะ หรือทรัพย์สินหรือของมีค่า ให้กับตัวท่านนะครับหรือจะเป็นโอกาสดีๆให้กับตัวท่านนั่นแหละนะนับว่าเป็นของขวัญพิเศษแห่งเดือนแห่งความรักนี้ได้อย่างดีเลยนะครับผม อีกกรณีหนึ่งครับคำว่าปัตตานีเนี่ยยังหมายถึงหุ้นส่วนนะอาจจะมีการพลิกเกมพลิกสถานการณ์บางอย่างตัดเงื่อนไขบางอย่างหรือสินค้าบางอย่างที่ไม่จำเป็นออกนะครับและไปเพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆเข้ามานะเพื่อที่จะกระตุ้นรายได้ทางด้านการเงินให้กับวงจรธุรกิจแล้วก็ตัวท่านได้เป็นอย่างดีนะครับจุดนี้ครับท่านจะต้องยอมรับเงื่อนไขการเสียอะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าที่รวยกว่านั่นเองนะครับ เราไปต่อกันเรื่องของโชคลาภที่ใครๆหลายคนรอคอยนะครับจากเรื่องการเงินเมื่อกี้เนี่ยที่เราเกริ่นไว้สักขนาดนี้เนี่ยเอาเป็นว่าท่านซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไว้สักหน่อยนะจ๊ะเพราะในเดือนนี้ครับท่านมีโอกาสทางด้านโชคลาภเนี่ยเป็นอย่างมากนะโดยเฉพาะโชคลาภที่มาจากคู่รักคู่ครองนะครับหรือมาจากหุ้นส่วนนะ หากท่านใดเนี่ยมีโอกาสได้ไปทำบุญกับพวกเขาเหล่านั้นนะไปทำบุญกันบ่อยๆนะครับไปฟังเทศน์ฟังธรรมร่วมกันอยู่เป็นประจำนะถ้าไม่ได้ไปวัดเปิด YouTube ฟังร่วมกัน <laughs> ก็เป็นดีก็ยังได้นะและก็แผ่เมตตาให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับที่ดูแลท่านอยู่นะก็จะมีโอกาสสร้างรางสังหรณ์ที่เป็นทรัพย์นะครับฝันถึงเหตุการณ์หรือตัวเลขต่างๆที่จะสามารถตีความเป็นเรื่องของโชคลาภให้กับตัวท่านได้เป็นอย่างดีนะครับคราวนี้มาดูกันว่าท่านน่ะทำบุญมามากน้อยแค่ไหนนะและแน่นอนว่าหากทำบุญมามากอันนี้โชคก้อนโตนะจ๊ะบอกได้เลย ไปต่อกันเรื่องของความรักนะครับผมเราก็ยังคงอยู่กับที่ดาวอาทิตย์นะกรณีนี้ขอพูดถึงเรื่องของคนที่มีคู่แล้วก่อนนะครับดาวอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะในปัตตนิตรงนี้ครับเราจะโฟกัสไปที่คู่รักคู่ครองนะครับในเดือนนี้ครับเดือนแห่งความรักคู่รักคู่ครองของท่านเนี่ยก็จะหาโอกาสพิเศษนะมามอบให้กับตัวท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาที่ให้กันนะของขวัญของรางวัลหรือจะเป็นลักษณะการปรึกษาพูดคุยในเรื่องของการวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหาอุปสรรคชีวิตคู่นะครับและก็จะหาความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตคู่ของท่านนั่นเองนะเป็นเดือนที่ท่านเนี่ยมีความแฮปปี้ในเรื่องของความรักเป็นอย่างมากนะอันนี้หวานชื่นรื่นรมกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคนโสดจ้า เราไปดูกันที่ดาวพุธนะดาวเจ้าเรือนปุตตะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยคำว่าปุตตะจะโฟกัสความหมายไปที่คนใหม่ๆที่เดินทางเข้ามาในชีวิตนะซึ่งในเดือนนี้ครับดาวพุธไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ที่เรือนวินาศอ่ะเอาตรงๆนะหากท่านได้เจอใครสักคนในเดือนนี้นะหากท่านแบบว่าแบบ เอาแบบมันไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะ <laughs> แบบเพราะว่าเป็นคนที่อาจจะต้องคอยแก้ไขปัญหาและอุปสรรคนะอยู่เป็นประจำนะหรืออีกลักษณะหนึ่งอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็จะมี โอกาสไปเจอคู่รักคู่ครองแบบลับๆในเดือนนี้ก็เป็นไปได้หรือไปเจอใครสักคนแล้วมารู้ตัวอีกทีอ้าวฉันกลายเป็นมือที่3ของบ้านคนนู้นคนนี้แล้วนะ ถ้าเกิดท่านปล่อยให้ทุกอย่างแบบปล่อยผ่านไปแบบฉันยอมเป็น มือที่3ก็ได้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของการผิดศีลละนะหากท่านผิดศีลธรรมแล้วครับโชคลาภของท่านมันก็จะหายไปแบบน่าเสียดายกันเลยทีเดียวนะหากเป็นไปได้ครับในเรื่องของเนื้อคู่นะเดือนนี้เนี่ยอดใจไว้หน่อยนะไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานให้เต็มที่เต็มกำลังนะครับไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวในครัวเรือนของท่านนะเพราะในจุดนั้นจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านเป็นอย่างมากนะครับส่วนใครใหม่ๆที่เข้ามาณชั่วโมงนี้เนี่ยพักก่อนนะจ๊ะแต่อนาคตก็ไม่แน่นะจ๊ะเพราะว่าดาวของท่านเนี่ยได้ตำแหน่งที่มีเสน่ห์แรงมากนะยังไงมันก็ต้องมีหลายๆคนเนี่ยเดินวนเวียนเข้าสู่ชีวิตท่านอยู่เป็นประจำนั่นแหละนะจ๊ะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับดวงชะตาลัคนาราศีเกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะครับแต่อย่าลืมนะครับฟังโดยมีสติวิเคราะห์และพิจารณาให้ดีครับสิ่งไหนที่เป็นเรื่องดีครับก็ลุยมาโกยทรัพย์ให้เต็มที่นะสิ่งไหนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่โอเคก็ต้องมีสติหาทางรับมือกับมันให้ได้ด้วยนะครับ เพียงแค่ท่านครับมีสติไม่ประมาทมีศีลธรรมครับฝึกจิตให้ละเลิกต่อกิเลสต่างๆเพียงเท่านี้ครับท่านก็มีโภคทรัพย์มีโชคมากกว่าจะต้องให้ดวงชะตามากำหนดชีวิตของท่านแล้วนะครับ และก่อนจากกันไปครับด้วยการที่อาจารย์คิโหรธรรมเกิดมามีวาจาเป็นทรัพย์นะครับผมและก็หมั่นทำบุญทำทานอยู่เป็นประจำนะก็ขออวยพรขอให้บุญกุศลที่ท่านผู้ชมได้สะสมมาจงกลายเป็นโชคลาภหนุนดวงให้มีแต่ความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงสาธุให้กับศีลธรรมของทุกท่านนะครับ และก็ขอกำลังใจนะช่วยกันกดถูกใจกดติดตามกดแชร์ให้กับอาจารย์คิโหรธรรมด้วยนะครับและก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ